กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กด, like, กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ่ะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนาแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ เตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่13พฤษภาคม 2567เลขเต่นวันนี้สาห้าตัวเจาะ0ูงหกหนึ่งสองสองสาม,สาม,สาม สามหนึ่งสามห้าห้าหนึ่งห้าสองหก สามและ8 0ชุด3ตัว6 2ส1งสา,ห,งสาห้า 806และ5 6 7เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็กด,ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ